ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนแอนทีนี่จอมสะอึก พวกเธอทำทุกภารกิจล้มเหลวหมดอ้าวไร้ประโยชน์อ้าว แอนทีนี่
เทลพิว
โอ้ใช่แล้วเรายังมีแอนทีนี่ใครอยากไปทำภารกิจกับเธอ
เทลพิว
โอเคงั้นเธอ
โอเค เทลพิวเทลพิว
เด็กน้อยจะไปทำอะไรได้ ว้าวไม่อยากรู้ว่าเธอแข็งแรง <laughs> มีเธอก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตำรวจแล้ว
เทลพิว
แอนทีนี่เธออยู่ไหน
ว้าวกลิ่นหอมจังกินข้าวกัน นั่นแอนทีนี่
งั้นแอนเทลก็คงอยู่ใกล้ๆนี้แน่ โอ้ เอ้ยหนูกินช้าลงหน่อยหากกินเร็วจะสำลักนะ
เทลพิว
สะอึกได้แรงสุด
ๆบะหมี่เย็น หยุดเถอะได้โปรดอย่าสะอึกอีกเลย
เกิดอะไรขึ้น ว้าว โอ้แอนทีนี่อยู่นี่เอง
เราต้องช่วยเธอให้หยุดสะอึกอะ
แอนทีนี่ทำตามฉัน หายใจเข้าลึกๆกลั้นเอาไว้ กลั้นเอาไว้อีกนิด ใช่แล้ว
เหมือนตึบเห็นดาวเลย
ดูเหมือนมันไม่ได้ผลน่ะ
โอ้ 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 ฉันต้องทำให้เธอหยุดสะอึกก่อนแล้วค่อยทำภารกิจ แอนทีนี่ลองหมุนตัวแบบนี้สิ เร็วขึ้นใช่แล้วทำต่อไปเร่งความเร็ว หยุดสะอึกแล้วใช่ไหม
แอน
ทีนี่
ไม่เป็นไรพวกเราเอง
ดูสิหลอกให้ตกใจได้ผลแหละ
ต้องหาไอเดียใหม่ใช่แล้ว แอนทีนี่ฉันรู้แล้วดื่มน้ำเยอะๆจะได้หายสะอึก
ตำรวจ
เอาแอนเทลหยุดอยู่ตรงนั้น
เทลเพียว
ดีมากแอนทีนี่ ไม่นะ ฉันอยู่ไหนอ้าวสถานีตำรวจเหรอ
แอนเทลเธอถูกจับแล้ว
มันเป็นความผิดของแอนทีนี่
อ๋อ เพล
มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆเธอควรจะกินช้าๆและเคี้ยวอาหารให้ละเอียด มันจะช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้นและป้องกันอาการสะอึกหรือปวดท้อง และข้อดีอีกอย่างของการกินช้าๆคือเธอจะได้ลิ้มรสและเพลิดเพลินกับรสชาติแสนอร่อยของอาหารยังไงล่ะดังนั้นอย่ารีบเร่งเวลากิน
ตอนเคล็ดลับความปลอดภัยจากแผ่นดินไหวกลางแจ้ง
โอ้ย โอ้ยขาของฉัน
เดี๋ยว
โอ้ยเจ็บจัง
คุณเต่าครับอย่าขยับนะเราจะเรียกรถพยาบาล
เขาต้องไปโรงพยาบาลทันที เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่นะแผ่นดินไหว อพยพเร็วตามผมมา คุณไบซันอาจมีหินตกลงมาจากผาโปรดขับรถอย่างระวังด้วยนะ
โอเค ข้าเจ้าช่วย
ระวัง ปาปิยองมีแผ่นดินไหวเราอยู่ในอันตรายเราต้องการการช่วยเหลือ
รับทราบ ปาปิยองมีวิธีเสมอ
ช่วยด้วย
ลงและบิน
ไม่นะ
แ
ม่จ๋าก้อนหินตกลงมามันจะชนเราแล้ว มันตามเรามาทำไม
อย่าวิ่งบนทิศทางของมันวิ่งออกด้านข้างตามเราให้ทัน
ไม่นะ
โอ้ไม่นะเกือบไปแล้วจริงๆ
อ๋อตรงนั้นดูปลอดภัยนะไปเร็ว รอจนกว่าจะหยุดสั่นนะ
ไม่นะเขื่อนแตกแล้ว นายอำเภอลาบราดอร์เขื่อนแตกแล้วน้ำไหลไปทางคุณ
อ๋อ
อะไรนะ
ทุกคนขึ้นรถเราจะขึ้นที่สูงกัน อ๋อ
นายอำเภอลาบราดอร์น้ำพัดมาแล้ว
โอ้ยไม่นะทางถูกปิด
เดี๋ยวจัดให้
ขับขึ้นเนิน
ไม่นะล้อรถมันติด
นายอำเภอลาบราดอร์น้ำพัดมาแล้ว
ใช้กรงเล็บบิน
รับทราบ
ช่วยด้วย
เร็วเข้า
เกือบไปแล้วเราปลอดภัยแล้ว
ไปโรงพยาบาลกันเถอะ ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆหากประสบแผ่นดินไหวเมื่ออยู่ข้างนอก ออกห่างจากเขาและหน้าผาและไปพื้นที่เปิดโล่งหากเจอหินร่วง ควรวิ่งหนีจากทิศทางที่มันร่วงลงมา หากเธออยู่ใกล้แม่น้ำหรือทะเลสาบให้หนีขึ้นที่สูงซึ่งจะปลอดภัยจากน้ำที่เพิ่มขึ้นมาโปรดจำให้ขึ้นใจเลยห้อง
ตอนใส่สายจูงให้สัตว์เลี้ยงทุกครั้งที่เดินเล่น
ว้าวไอศครีมหน้ามัมอะอ๋อ
โอ้โอ้
ไปไล่ผีเสื้อเลย อัพ
อ๋อ ลูลู ลูลูมาสินี่ของเธอ ไม่นะโอ้ยนิ้วของฉัน
เกิดอะไรขึ้น
เจ้านั่นกัดฉัน
เป็นไปได้ยังไง
โอ้ยเจ็บมากเลยลูลูของคุณกัดฉันแรงมาก
แต่ลูลูของผมไม่เคยกัดคน
ดูสินี่หลักฐาน
งั้นไปโรงพยาบาลกัน
โอ้ไม่ โอ้ยแค่จ่ายค่าทำขวัญก็พอ
ค่าทำขวัญเท่าไหร่เหรอ แพงสุดๆเลยเราให้เธอทุกอย่างเลย
เออ
<laughs>
พบเป้าหมายใหม่แล้ว
เหรอ เฮ้อ เหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เลือของผมไม่เคยกัดคนแต่เมื่อกี้มันกัดผู้หญิงผมหยิกครับ
เราให้เธอทุกอย่างที่มี
เราด้วย
ฮะทุกตัวกัดผู้หญิงผมหยิกเหรอแปลกจังแฮะ
สัตว์เลี้ยงทุกตัวไม่มีสายจูงนี่มันอันตรายมากนะดูเหมือนว่าคนไม่ดีกำลังใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อหลอกลวงพวกคุณ
จากนี้ไปเราจะใส่สายจูงให้สัตว์เลี้ยง
เอาละพวกเราไปสอบสวนเรื่องนี้กัน
เฮ้ยทำไมผู้ต้องสงสัยไม่ออกมา
ดาบี้ตั้งแบบนี้ดูฉันนะ
ระวังด้วยนะอย่าให้ใครรู้ผู้ต้องสงสัยอาจเล็งที่สัตว์เลี้ยงที่ไม่มีสายจูงก่อน
ตัวนี้มีสายจูงและตัวนี้ด้วย <laughs> ฉันเจอแล้วเฮ้ย ฮ่า
คุณไม่เป็นไรนะ
ดูสิสัตว์เลี้ยงคุณกัดฉันเพราะไม่ใส่สายจูงฉันดูโอเคงั้นเหรอ
ฮะ ดูสินี่สายจูง
ฉันไม่สนน่ะตัวนี้กัดฉันคุณต้องชดใช้ให้ฉันด้วยนะ
แน่ใจเหรอ
ตัวนี้แน่นอน
แต่ตัวนี้แก่มากและไม่มีฟันแล้วจะกัดคุณได้ไง
ลูลู
ไงนะ เป็นลูลูของคุณที่กัดฉันแน่นอนเลย
เหรอ
เจ็บสุดๆเลยคุณต้องชดเชยให้ฉันนะ
อ๋อ
ปากกาสีเหรอ
โอ๊ยเจ็บมาก อะไรอ่ะ
คุณทำปากกาหล่น
รอยกัดนั่นปลอมนี่
ตำรวจ
ล่อสัตว์เลี้ยงด้วยอาหารแล้วก็แกล้งทำเป็นถูกกัดเพื่อฉ้อโกงคุณต้องมากับพวกเราเดี๋ยวนี้
รู้แล้วสินะแต่จับดร.แอนเทลไม่ได้หรอก
อีกแล้วเหรอ
มุกนั้นใช้ไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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  ปาปิยอง
Flying
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่
โอ้ไม่นะ
ไปสถานีตำรวจกับพวกเราณบัดนาวเลย
ภารกิจล้มเหลว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเมื่อพาสัตว์เลี้ยงออกไปข้างนอก พวกเธอควรผูกสายจูงไว้เสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงบาดเจ็บจากการเดินไปรอบๆหรือกินอาหารสกปรก นอกจากนี้ยังป้องกันไม่ให้ไปทำร้ายผู้อื่นอีกด้วยทุกคนต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างปลอดภัยโปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ